สวัสดีค่ะเพื่อนๆของเจทีสวัสดีมีความสุขนะคะ วันนี้เจทีจะมาดูนะคะแอบรักแอบชอบแอบรักแอบชอบนะคะเขาชอบเขารักคุณหรือยังนะคะ ในกรณีที่ยังไม่มีสถานะหรืออะไรก็แล้วแต่อันนี้เราจะมาดูเป็นไพ่คลิปสั้นๆนะคะเจทีจะอ่านแบบรวดเร็วนะคะสำหรับใครต้องการปรึกษาปัญหาความสัมพันธ์นะคะ ผ่านไพ่กับเจทีสามารถกดสามเหลี่ยมจึงตัวนี้เลื่อนมามีลิงก์เจทีอยู่ด้านล่างนะก็ทักเจทีมาก่อนด้วยนะคะ แล้วก็นะคะสำหรับคลิปนี้ตั้งสมาธิดีๆ อันนี้มีโกเมนนะคะ turquoise นะคะ แล้วก็ amethyst นะคะ amethyst นะคะ ตั้งสมาธินึกถึงหน้าเขาคนที่คุณจีบคนที่คุณคุณคิดถึงนะคะ คนที่คุณแอบชอบมองกันไปมองกันมานะคะ ว่า เขาคิดเขารักเขาชอบคุณหรือยังและก็ติดอะไรเจทีจะดูแบบรวดเร็วนะคะ แบบนี้นะตอนนี้นะคะเขากำลังฮิต นะคะ คลิปไวๆนะคะ ขอดูไพ่โกเมนหน่อยนะคะ คนที่เลือกไพ่กองนี้เขาชอบคุณหรือยังคุณแอบชอบเขาหรืออะไรนะคะเจทีขอดูนะคะ โกเมนนะคะ ใส่เลยนะ <laughs> น่ารัก ขอดูหน่อยนะคะ แอบรักแอบชอบนะคะ ไพ่หกถ้วยนะคะ รักต่างวัยรักทางไกลคนรักเก่าได้นะคะ เป็นไพ่ของความรู้สึกที่ดีๆ ความรู้สึกที่มีคุณแล้วมีความสุขนะคะ เป็นไพ่ของเนี่ยคนรักเก่าในอดีตกลับมาพบมาเจอกันอีกก็ได้นะคะแล้วมีความสุขสดชื่นนะคะ รู้สึกพรุ้งพริ้งนะคะสำหรับความสัมพันธ์ที่คุณแอบรักแอบชอบเขานะคะ ไพ่เก้าเหรียญนะคะ แอบชื่นแอบชม แอบชอบในการวางตัวของคุณนะคะ ตัวคุณก็มีอีโก้ ซึ่งเขาจะที่รู้สึกว่าเขาดูอยู่นะคะไพ่ของแอบรักแอบชอบไปนี้สี่ถ้วย ไม่กล้านะคะ ไม่กล้าเปิดเผยความรู้สึกนะคะ บางคู่กรณีนะคะ ไม่กล้าที่จะจีบด้วย Queen of Pentacles แล้วก็เป็นไพ่ของสามถ้วยนะคะ บางคู่กรณีร่วมงานกันด้วยนะคะ เนี่ย แล้วก็เนี่ย บางคู่กรณีร่วมงานกันด้วยองค์กรด้วย แล้วก็เก้าเหรียญรู้รู้สึกว่าคุณสวย คุณมีเสน่ห์คุณมีค่า เพราะฉะนั้นไพ่สี่ถ้วยไม่กล้านะคะ แต่ไพ่ Queen of Pentacles ขึ้น มันเหมือนเขาก็มีความคาดหวังกับเพื่อนของเราสามถ้วย คิดไปยาวถึงสามถ้วยนะคะ ครอบครัวไพ่แต่งงานนะคะ แล้วก็เนี่ยเหมือนกับ พยายามมาวกวนกับเพื่อนของเรามาตีสนิทมาใกล้ๆนะคะไพ่สามถ้วยนะคะ เนี่ยนะคะสวมหน้ากากเข้ามานะคะ แล้วก็ถอยห่างสี่ถ้วยสามสี่ถ้วยแบบนี้นะคะเก้าสองเก้ายึกยักยึกยักนะคะ ชอบคุณนะคะ ชอบชอบมากด้วยนะคะ แล้วก็แอบปลื้มนะคะ แต่ไพ่สี่ถ้วยเป็นคนที่ไม่กล้าแสดงออกถึงความรู้สึกของตัวเองนะคะสำหรับคนที่คุณแอบชอบแฮงแมนคิดมากนะคะ คิดมากคิดมายนะคะ อาจจะเป็นเรื่องฐานะทางการเงินฐานะทางสังคมนะคะ เจ้านายลูกน้องได้ควีนคู่กับสี่ถ้วย King of Wands นะคะ เหมือนเขาไม่กล้าที่จะจีบเพื่อนๆของเรานะคะ ตัวเขาอาจจะไม่พร้อมนะคะไพ่หกเหรียญนะคะ ตัวเขาอาจจะมีปัญหาด้านการเงินนะคะ กลัวคนคอรหาไหมนะคะ ชอบแล้วนะคะ แต่ไม่กล้านะคะ จ้องกันไปจ้องกันมาเด็กถือถ้วย แล้วก็เป็นไพ่ห้าเหรียญนะคะ แอบรักแอบชอบไพ่กองนี้ชอบแล้วนะคะ แต่ไม่กล้านะคะ เป็นความรู้สึกของการคาดหวังในความสัมพันธ์ไม่ได้เลยนะคะ เพราะฉะนั้นให้ The Wheel of Fortune หมุนนะคะ อืม เนี่ยไพ่ห้าเหรียญไพ่ของ มีปัญหาทางด้านการเงินนะคะ มีปัญหาทางด้านการเงินด้วยทางด้าน ฐานะสูงมากนะคะ แล้วตัวคุณเป็นคนที่น่าเกรงใจด้วย และตัวคุณก็เป็นคนที่ น่ารักในสายตาเขานะคะ เนี่ยวางตัวดีแล้วก็มีอีโก้นะคะ อาจจะเป็นเจ้านายเขาก็ได้ หรือตัวตัวเขาเป็นเจ้านายคุณก็ได้นะคะ ที่เขามาชอบคุณเนี่ยรักต่างวัยได้เด็กถือถ้วยอายุแตกต่างกันไหมนะคะสำหรับไพ่กองนี้นะคะ แอบรักแอบชอบกองนี้เขารักเขาชอบคุณยังเขาชอบแล้วนะคะ รอดูอนาคตว่าจะพัฒนาไหมเพราะว่าสามถ้วยห้าเหรียญนะคะ เหมือนตัวเขาไม่ว่างก็ได้นะคะไพ่ของธาตุน้ำมาสูงมากธาตุดินนะคะธาตุดินธาตุไฟนะคะไพ่กองนี้ของเราเนาะสำหรับไพ่กองนี้ชอบนะคะ แต่ไม่กล้าแสดงออกนะคะ อืม ไม่บอกนะคะไพ่ของ โกเมนนะคะ ชอบแล้วนะคะ แต่มีกำแพงมีอีโก้มาดู turquoise นะคะ แอบรักแอบชอบไพ่กองนี้ หิน turquoise นะคะ ราศีธนูนะคะ มาดูแอบรักแอบชอบกองนี้นะคะ เขาชอบคุณหรือยังนะคะ จะสับหรือจะวางจะทีก็ได้หมดนะคะไพ่ Knight of Swords นะคะไพ่ Knight of Swords เป็นไพ่ของการอยากพูดคุยด้วยนะคะ บางคู่กรณีพูดคุยด้วยแต่พูดไม่เพราะพูดเร็วนะคะ พูดไม่เพราะ นะคะหกไม้เนี่ย มีการอยากได้ความสัมพันธ์นี้เหมือนกันนะคะหนึ่งไม้วนวนเวียนเวียนนะคะ จุดเทียนเวียนบนกับเพื่อนของเราเนี่ยนะคะ Page of Swords สถานที่ทำงานไหมนะคะ Empress คุณเป็นคนที่ เป็น Empress เป็นคนที่น่าทนุถนอม เป็นคนที่อาจจะแตกต่างจากเขาก็จริง แต่เขาก็อยากจะได้อยากจะครอบครองนะคะเจทีเห็นเขาชอบนะคะ ออกในลักษณะเป็นคนที่เพียบพร้อมสำหรับเขาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะไพ่ของธาตุลมธาตุไฟเขาอยากประสบความสำเร็จนะคะ ในความสัมพันธ์นี้แต่ไพ่ Page of Swords คุณอาจจะเป็นคนที่ หน้าที่การงานดีหรือตัวเขาก็ได้นะคะสลับเอาไพ่ของธาตุลมนะคะ ชอบแล้วนะคะ แล้วชอบมากด้วยนะคะ อยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่ติดนะคะ ติด Page of Swords สถานที่ทำงานไหม Temperance นะคะ สามเหรียญ อยากแสดงออก Queen of Swords ไม่กล้านะคะแปดถ้วยทางไกล อาจจะมีปัญหาต่างไกลทางไกลต่างชาติต่างศาสนามากนะคะ แล้วเนี่ย Knight of Swords Queen of Swords เพื่อนๆของเราในกรณีหนึ่งอยู่สถานที่ทำงานเดียวกันก็ได้นะคะ แล้วก็ Strength เกรงใจ แล้วก็มีความเกรงใจมีความ ชอบอะแต่ยังมีอีโก้อยู่ยังไม่กล้าแสดงออกนะคะ อาจจะมีหลายๆคนไม่เห็นด้วย อาจจะมีคุณพ่อคุณแม่นะคะ หรือผู้ใหญ่ไม่เห็นด้วยในไพ่กองนี้รักต่างวัยก็ได้ทางไกลนะคะ สถานที่ทำงานก็ได้นะคะเนี่ยร่วมงานกันอยู่เพื่อนก็ได้นะคะ ก็ Temperance คู่นี้นะคะ พยายามแสดงออกถึงความรักความชอบกันอยู่นะคะ แต่ก็ยังมี เอ่อจังหวะ แล้วก็ยังมีเขาเรียกอะไรนะ ยังมีกำแพงซึ่งกันและกันอยู่ ตรงที่อายุฐานะก็ได้นะคะเนี่ยสามเหรียญหรือตัวเขาอาจจะบ้างานมากก็ได้ หรือตัวคุณก็ได้นะคะ สลับเอาเนาะ สำหรับไพ่กองนี้นะคะ ชอบแล้วนะคะ แล้วก็อยากพัฒนาความสัมพันธ์แต่รอจังหวะและโอกาสนะคะ ที่จะแสดงออกกับคุณนั่นเองนะคะ ขอดูไพ่ Amethyst หน่อยค่ะ Amethyst ของเรานะคะสำหรับ Amethyst กองนี้ชอบหรือยังคะ แอบรักแอบชอบไพ่กองนี้ชอบยังรักยังไพ่ เอล Eight of Swords นะคะพ่อเลี้ยงเดี่ยวแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ได้หรือไม่มีก็ได้นะคะ เพราะว่าติดห่วงนะคะ ติดห่วงแล้วก็ไพ่ Knight of Pentacles มีระยะทาง อาจจะเป็นการบิน ตัวเขาจะทำงานเกี่ยวกับการบิน หรือว่าเกี่ยวกับท่าอากาศยาน Chariot เกี่ยวกับการเดินทางได้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องรถ เรื่องอะไรขนส่งได้นะคะไพ่ Queen of Cups ชอบนะคะ แต่คุณดุเด็กถือดาบส่อง ชอบคุณนะคะ แต่คุณดุคุณดุนะคะ Queen of Cups คุณน่ารักก็จริงแต่คุณดุไม่ว่าคุณเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมาดูไพ่นะคะ ส่องแล้วก็แบบ เอ๊เขาจะชอบเราไหมวะ หรือเราจะบุกเราเราจะบุกหรือเราจะถอยดี เอ๊ะ หรือหรือเขามีใครหรือยังประมาณนี้นะคะ ไม่แน่ใจว่า Queen of Cups คุณมีใครหรือยังตัวเอง <laughs> ส่องด้วยนะคะ ไม่ใช่ไม่ส่องส่องแล้วดูนะคะ แล้วก็แอบคิดในสรีระของเพื่อนของเราด้วยนะคะ ชอบนะคะ ชอบแต่ก็นะคะ เนี่ยนิ่งนะคะ นิ่งอยู่ในพื้นที่ของตัวเองนะคะ Eight of Cups รักนะคะ เรื่องของเจทีรักและอยากไฟในความสัมพันธ์นี้อยากไปต่อนะคะ ขอดูหน่อยค่ะ King of Pentacles Knight of Wands มีคิด สิบแปด บวก คิดไปไกลถึงไหนถึงไหนแล้วตัวเองแบบนี้นะคะสองดาบแต่ไม่กล้านะคะ ชอบแล้วนะคะ รอจังหวะที่จะพูด รอจังหวะที่จะบอก รอจังหวะที่ไม่มีคนอื่นมายุ่ง รอจังหวะเหมาะนั่นเองนะคะหนึ่งถ้วยรักด้วย King of Pentacles Knight of Wands คิด สิบแปด บวกกับเพื่อนๆของเราได้ยังไงเนี่ยนะคะ ก็ประมาณนี้ไพ่ธาตุลมธาตุธาตุดิน Chariot ราศีกรกฎธาตุน้ำนะคะ King of Pentacles ธาตุดินเนี่ยมีอาจจะมีวางแผนอนาคตอยากอยู่ด้วยกันนะคะ ในบั้นปลายก็ได้นะคะ แล้วสองดาบนะตอนนี้ไม่กล้าแสดงออกเลยส่องคุณดุมากนะคะ คุณดุคุณดูแบบมีโก้ในตัวคุณคุณมีดีนะคะเขาก็ต้องดิวเป็นด้วยนะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยเขานิ่งนะคะ เป็นคนที่หินแบบไม่กล้าแสดงออกสำหรับไพ่แอบรักแอบชอบกองนี้ ชอบไหมชอบรักอยากแต่งงาน อันแน่สำหรับไพ่กองนี้จะทีไปก่อนเนาะแล้วอย่าลืมกด subscribe คอมเมนต์น่ารักน่ารักเป็นเพื่อนกันในchannel นี้ เจ ที สี่ห้าเก้า สวัสดีมีความสุขนะคะ บ๊ายบายค่ะ